สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทาง Facebook และทาง YouTube ที่เคารพนะครับ อยู่กับผมจักรินรถมือสองครับวันนี้ ขออนุญาตนะครับ ลงขายนะครับ Toyota นะครับ Corolla Altis นะครับ หนึ่งจุดแปด นะครับ ตัวนี้อ่าเป็นรถตีเทิร์นที่ศูนย์โชว์รูมฟอร์ดมานะครับวันเมื่อวานนี้เซลล์โทรมาให้ไปเอานะครับ ผมก็ขออนุญาตนะครับ แนะนำสำหรับท่านที่กำลังมองหารถใช้ในราคาในราคาที่ไม่แพง ซื้อเงินสดนะครับผมไม่ต้องเป็นหนี้ไม่ต้องไปผ่อนนะครับผมเล่มทะเบียนเอกสารครบนะครับคันนี้ราคา หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดูรถที่อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับผมมามาชมกันนะครับว่าคันนี้เป็นยังไงคันนี้ได้ภายในสวยมากนะครับ สีก็สวยนะครับ เอาไปใช้งานได้เลย ไม่ต้องไปเก็บแล้วนะครับผมอ่าถ้าอยากได้เป็นสวยแบบกว่านี้ก็ไปแต่งเอาเองนะครับรถทดลองทางไกลให้แล้ว สี่ร้อยหกสิบห้า กิโลปกติทุกอย่างครับผม เครื่องนี้แห้งมากเลยนะ เครื่องเกียร์แห้งมากเลยนะครับ ถือว่าเจ้าของรถดูแลดีมากนะครับผม เจ้าของเอาไปตีเทิร์นที่ศูนย์นะครับ ศูนย์ตีให้แสนแปดนะคันนี้ โชว์รูมตีให้แสนแปดนะครับผม ดูนะครับว่ารถสภาพแสนแปดเนี่ยในโชว์รูมนี่เขาตีให้ขนาดนี้เลย แสดงว่ารถต้องสวยนะ อ่า แต่วันนี้ผมขายแค่หนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทเท่านั้นนะครับผม อ่า พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมา บอกเลยว่าสวยสวยมากนะครับนี่เดี๋ยวดูภายในกันเลย นี่ภายในนะครับผมพี่น้องกุนๆเลยนะสวยภายในไอ้บอร์นี่คือใหม่เลยนะพี่น้องนะเบาะใหม่เลยนะเบาะใหม่เลยนะครับไม่มีเปื้อนนะครับผมเบาะใหม่เลยนะครับผมนี่ไม่มีเปื้อนนะครับนี่เป็นออโต้นะครับผมพลาสติกโรงงานดูนะนี่พลาสติกโรงงานยังอยู่เลยนะครับ ผมก็เขาดูแลดีมากนะครับ ผมพี่น้องดูสวยสะอาดเลยนะครับเพดานสวยเอาไปไม่ผิดหวังหรอกผมว่านี่ภายในเป็นกำมะหยี่เลยนะครับ สวยๆเลยนี่นะครับสวยๆเลยนะครับผม เป็นกำมะหยี่แท้เลยนะครับ สวยมากนะอันนี้ล็อกเดี๋ยวสภาพดีมากเลยนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมคันนี้ไม่แท้เลยนะครับ ผมตัวนี้ไม่แท้ไม่มีกอนะครับนี่ดูเลยนะครับสะอาดมากเลยนะครับพี่น้องนะสะอาดมากเลย ดูครับผมสะอาดสวยเลยนะพี่น้องนี่นะครับ สวยมากนะครับ สวยมากเลยนะครับ ราคาหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ผมพี่น้องรีบเลยนะครับ ผมนะสวยมากนะครับ น่าใช้มากนะ สวยสะอาดมากนะครับ ผมนะครับหนึ่งจุดแปดด้วยนะครับ ผมประหยัดน้ำมันเป็นรุ่นเป็นตัวประหยัดน้ำมันห้องเครื่องนี้สวยนะครับ ผมนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ ผมกับอ่าพี่น้องที่กำลังมองหารถใช้นะครับ ผมนะ Toyota Altis นะครับ ปี สิบสี่ นะครับผมเล่มทะเบียนเอกสารครบพร้อมหมดนะครับนี่ดูนะครับภายในสวยมากนะพี่น้องสะอาดนะครับสะอาดเจ้าของดูแลดีมากนะครับ เป็นรถตีเทิร์นโชว์รูมฟอร์ดนะครับอ่า นะครับนี่เบาะนะครับ พี่น้องดูนะครับสวยๆเลยนะครับผม นี่นะครับ นะครับ ได้ไปไม่ผิดหวังหรอกพี่น้องนะผมบอกเลยคุ้มนะครับสุดคุ้ม นะครับ เครื่องเครื่องนี้แห้งมากนะนะครับ เครื่องแห้งมากเลย ถ้าจะดูคลิปที่เปิดห้องเครื่องมีอีกคลิปหนึ่งไปไปเลื่อนดูนะครับ ผมเข้าไปที่โปรไฟล์ช่องผมแล้วก็กดแล้วก็เลื่อนดูได้เลยนะครับ อ่า ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผมหนึ่งแสนสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ไม่รวมส่งนะครับ ผมค่าส่งคิดตามระยะทางนะครับ ผมขอบคุณครับ